เรากำลังเดิน ตามถนนขึ้นพระธาตุภูเพ็กนะครับ ไปดูตัว ปราสาท ว่ามันจะมีรูปร่างสันฐานยังไง แล้ว ข้อสันนิษฐานที่ว่าทำไมถึงสร้างไม่เสร็จ สร้างไม่เสร็จเพราะอะไร เดี๋ยว ตามมานะครับ ข้อมูลจาก กรมศิลป์หรือเปล่าตัวเนี้ย เป็นโบราณสถานก่อด้วยปราสาทภูเพ็กเป็นโบราณสถานก่อด้วยหินทรายลักษณะ เป็นปราสาทมีมุก ยื่นยาวออกมาทางด้านหน้า ค่อนข้างมากและมีประตูทางเข้าอยู่ที่มุกนี้ ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกพิจารณาจากลักษณะ ทางสถาปัตยกรรมปราสาทภูเพ็ก น่าจะได้รับอิทธิพลศิลปะเขมรสมัยปาปวน ต่อนครวัด มีอายุ ปลายพุทธศตวรรษที่สิบหก ถึงกลางพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด อันนี้ข้อมูล ของกรมศิลป์ บันไดสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบเท่าไหร่ กว่าๆนี่แหละครับ <laughs> จำไม่ได้ ต้องเดินขึ้นไปบนปราสาท พระธาตุภูเพ็ก จากเนินเขา เชิงตีนเขานะครับเดินขึ้นไปอีก จะมีอยู่ประมาณหนึ่งสองสาม สี่ ประมาณสี่ชั้น ตอนบ่ายสามกว่าๆก็ อากาศเย็นดีครับไม่ร้อนมาก นี่ถ้าเขาไม่ทำ ทางเดินเป็นบันได ปูนนะครับ การเดินก็จะลำบากหน่อย เพราะมีความ ลาดชันสูง น่าจะสี่สิบห้าสิบองศาได้ครับ ต้นไม้ใหญ่ปกคลุม รอบๆ พื้นที่ป่าภูพาน ผ่านมาสอง สองชั้น เดินภูเขา ขึ้นเขาสูงๆเงี้ยก็ดีครับ ได้ฝึกสติ สติอยู่ที่เท้า ป้ายวัดเขียนบอกว่า สวรรค์ชั้นที่หนึ่งจาตุมมหา ราช ราชิกา ชั้นจาตุม ชั้นล่างสุดของสวรรค์เจ็ดชั้น ไม่เหนื่อยครับแต่หอบ <laughs>
พยายามขึ้นพยายามลง
ถึงครึ่งยังพี่ตรงเนี้ย
ยังยัง
ยังเหรอ
ยังครึ่งเหรอ
ครับ
ครึ่งมีสูสี
ครึ่งแต่สุสี
อ๋อยังไม่ครึ่งยังไม่ครึ่ง
ยังไงเดี๋ยวน้องเขา
โน่นแล้ว อีกประมาณสัก โอ้ยสามร้อยขั้นนี่แหละมั้ง
น้องน้องที่เขามา
โอ้โห
สามร้อยกว่าขั้น ครับ
ก็คือตอนนี้เราก็ตามอยู่แต่เขาก็รับโทรศัพท์แต่เขาก็แจ้งแล้วว่าเราก็เขาก็เก็บไม่ได้เหมือนกัน ถ้าถ้าดูไปสักหน่อยถ้าไม่ได้ยังไงเราก็ต้องปรึกษาทนายดูว่าจะทำยังไง
ชั้น สวรรค์ ชั้นที่หนึ่งจาตุมมหาราชิกา ท้าวมหาราชทั้งสี่ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุม
ก็มีบางส่วนค่ะเพราะว่า
เกิดบนสวรรค์ชั้นจาตุม
เรา จ้างคน
มีสาเหตุ
ตามให้ด้วยนะคะมันคือเรา
มีหลายสาเหตุครับคือหนึ่ง
ตามทีนี้มัน มันไม่ได้ผลก็เลย
เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำบุญไม่ค่อยเป็น
ให้คนไปตาม ด้วย
ไม่รู้หลักการทำบุญและไม่ค่อยได้สั่งสมบุญ นานๆทำครั้งหนึ่ง
เขาจะเป็นคนที่แบบว่า
เมื่อทำก็ทำน้อย
ตามตามตามที่มีให้นะคะประมาณ
หรือ ทำบุญเอาคุณ บุญที่ได้ก็ไม่บริสุทธิ์ไม่สมบูรณ์
ค่ะเขาจะเป็นบุคคลไม่ใช่บริษัท
บาปในตัวก็มีอยู่แต่ว่าบุญมากกว่า
ค่ะ ค่ะประมาณนั้น
เมื่อละโลก ใจนึกถึงบุญก่อนก็ไป
ที่เขา
สวรรค์ชั้นนี้ซึ่งตั้งอยู่ณ
บางบางคนก็
เชิงเขาซิเนโร สวรรค์ชั้นนี้จะมีความหลากหลายมากที่สุด เพราะอยู่ใกล้ชิดกับพื้นมนุษย์มากกว่าสวรรค์ชั้นอื่นๆและมีบางส่วนที่มีที่อยู่ซ้อนกับภูมิมนุษย์
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่
ที่ได้ชื่อสวรรค์นั้น สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาเพราะ มีเทพผู้เป็นใหญ่ของสวรรค์ชั้นนี้อยู่สี่ท่านคือ ท้าวทัตตรสปกครองเทวดาสามพวกได้แก่ คนทันวิทยาธร กุมพันท้าววิรุณหก ปกครองพวกครุฑท้าววิรู วิรูปักษ์ปกครองพวกนาค
งานเงียบ
ท้าวเวสสุวรรณปกครองพวกยักษ์ ชั้นนี้ห้าสิบปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืน ของชั้นจาตุม เก้าล้านปีมนุษย์เท่ากับ ห้าร้อยปีทิพย์
เนี่ยแหละค่ะที่ที่ทำไปกลับก็คือกลัวจะไม่ไหวนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือที่ผ่านๆมาที่เขาที่ว่าคนใหญ่
จากชั้น จาตุม เราจะไปชั้นต่อไปจะเป็นสวรรค์ชั้นอะไร ตามมาครับ คนพาเดินก็ หอบแล้วครับตอนเนี้ย เฮ้ย สวรรค์ชั้นที่สอง
ไป
ดาวดึง
นี่เพิ่งถึงสวรรค์ชั้นที่สอง
สวรรค์เจ็ดชั้นเหรอ
มีกี่ชั้น เจ็ดชั้นเด้อ
เออ โอ้ย สองชั้นก็ขาอ่อนแล้วครับ
อืม
เออ สี่ร้อยเก้าสิบขั้นนะ
สี่ร้อยเก้าสิบขั้น
เมื่อกี้สามสิบ ไอ้ห้าสิบ ห้าสิบ ล้านปี โลกมนุษย์เท่ากับ หนึ่งวันหนึ่งคืน สวรรค์ชั้นที่สองชั้นดาวดึงส์ ท้าวอมรินทร์เทวาธิราชหรือพระอินทร์ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ทำบุญเพราะเห็นว่าเป็นสิ่งดีงาม เป็นสิ่งที่ควรทำ ทำแล้วก็สั่งสมบุญสั่งสมเทวธรรม มีหิริโอตตัปปะด้วย เมื่อละโลกก็จะไปบังเกิดบนสวรรค์ ชั้นนี้ซึ่งตั้งอยู่ที่ หน้าตัดของเขาสิเนรุ ที่ชื่อว่าดาวดึงส์เพราะเป็นที่อยู่ของเทพผู้ปกครองภพถึงสามสิบสามองค์ โดยมีท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เป็นประธาน และที่สำคัญ มีพระธาตุจุฬามณี ซึ่งทุกวันพระเทวดาจะมาประชุมกันที่ สุธรรมาเทวสภาเพื่อรับฟังโอวาทจากท้าวสักกะ ถ้าใครไปวัดภูม่านฟ้า ได้ฟังหลวงพ่อแดงท่านพูด ก็คือพระอินทร์ก็คือชั้นดาวดึงส์ตรงนี้นะครับ ที่ท่านลงไปช่วย หลวงพ่อแดงสร้างวัดภูม่านฟ้า ร้อยปี มนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืน ของเทวดาชั้นดาวดึงส์นะครับ สามสิบห้าล้านปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งพัน ปีทิพย์ เจริญพร หลวงพี่น้อย <laughs> สาธุครับ เดินไปถึงยอดไหมเนี่ย
ครับผม
โอ้เก่งเก่งมาจากวัดไหนเนาะ
วัดศรีจอมพลคลองแพ้วครับ
อำเภออะไร
อำเภอเมืองครับ
อ๋อมาจากอำเภอเมือง แล้วองค์นี้สึกแล้วเหรอครับ
ยังไม่ยังไม่ได้บวชครับตอนนี้มาเป็นเด็กวัดครับ
ยังไม่ได้บวช อ๋อ
ตั้งครับ คือมือถือ
สวรรค์ชั้นที่สามชั้นยามา ถึงครึ่งทางยังครับอาจารย์
นะโยมไปไปละไปละ
ครับ
สู้ๆนะโยมนะ
<laughs> ครับผม
กำลังใจ
หอบหอบแล้วครับอาจารย์
สี่ร้อยขั้นสี่ร้อย
สวรรค์ชั้นที่สามชั้นยามา ท้าวยามา เทวาธิราชผู้ปกครองชั้นยามา เกิดบนสวรรค์ชั้นยามาคือเมื่อครั้งมนุษย์ทำบุญเพราะอยากจะสืบทอดและรักษาประเพณี แห่งความดีงามนั้นไว้ทำนองว่า วงตระกูลสร้างสมความดีมาอย่างไรก็อยากรักษาประเพณีไว้
ท้อแท้ขาลงแล้วไข้แน่
หรือผู้หลักผู้ใหญ่ สอนอย่างไร บรรพบุรุษทำมาอย่างไรก็ทำอย่างนั้นทำกันไปตามธรรมเนียม
เร็วเร็วเร็วซื้อมา
เช่น เห็นปู่ย่าสร้างโบสถ์บำรุงวัด
ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้ว ถึงแล้วทำไมปั้นโบสถ์ขึ้นก็ถึงแล้ว
สร้างพระประธานก็ทำตามนั้นด้วย หรือพระภิกษุที่รักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้
แล้วตัวนี้
ตามธรรมเนียมปฏิบัติที่พระต้องมีหน้าที่รักษาพระพุทธศาสนา เมื่อละโลกแล้วส่วนใหญ่จะไปเกิด บนสวรรค์ชั้นนี้ สองร้อยปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้นยามา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านปีมนุษย์เท่ากับ สองพัน ปีทิพย์ การขึ้นสวรรค์มันยากเย็นอย่างนี้เอง <laughs> แค่เดินยังหอบแล้วครับ สวรรค์ชั้นที่สี่ชั้นดุสิต ท้าวสันตะดุสิตเทวาธิราชผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดุสิต เกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตเมื่อครั้งยังมันเป็นมนุษย์ทำบุญ เพื่อปรารถนาสงเคราะห์โลก ปรารถนาให้ชาวโลกมีความสุขมีความคิด ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพื่อตนเองอย่างเดียว แต่เพื่อสงเคราะห์โลก เพื่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเมื่อละโลกแล้ว ก็จะไปสวรรค์ชั้นนี้ สี่ร้อย ปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้นดุสิต ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปีมนุษย์เท่ากับ สี่พัน ปีทิพย์ ทางขึ้นสวรรค์มันลำบากอย่างนี้นี่เองครับพี่น้อง ผ่านมาแล้วสี่ชั้น โคตรเหนื่อยเลยครับ สวรรค์จ๋าปานีฉันด้วย <laughs> ไม่แปลกใจครับคนไม่อยากขึ้นสวรรค์เพราะมันลำบากเงี้ย <laughs> มันไม่สนุก <laughs> มันไม่สนุกเหมือนไปนรก สวรรค์ชั้นที่ห้า นิมมานรดี เราไปดูครับว่า ต้องทำบุญยังไงถึงจะได้มาเกิดสวรรค์ชั้นนี้ และสวรรค์ ชั้นนี้กี่ ล้านปี กี่ร้อยปีมนุษย์จะเท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของสวรรค์ชั้นนี้ครับ แต่ที่แน่ขาอ่อนแล้ว <laughs> สวรรค์ชั้นที่ห้านิมมาน นรดีเกิดบนสวรรค์ชั้นนิมมาน นรดีคือต้องเพียรบริจาคทานเป็นอันมาก อย่างเสมอต้นเสมอปลาย จิตใจบริสุทธิ์รักษาศีลไม่ขาดตกบกพร่อง ต้องอุตสาห์ก่อสร้าง กองบุญกุศล ให้ยิ่งใหญ่อบรมจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่ให้สกปรกลามกมีมลทิน พยายามรักษาศีลไม่ให้ขาด มีใจสมบูรณ์ด้วยศีล ผลวิบากแห่งทานและศีลอันสูงส่งเท่านั้น แปดร้อยปี มนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้นนิมมาน นรดีนะครับ สองพันสามร้อย สี่ ล้านปีมนุษย์เท่ากับ แปดพัน ปีทิพย์ ขั้นสุดท้ายยังโน่นนะ <laughs> ขั้นที่ห้า ไปชั้นที่หก สวรรค์เจ็ดชั้น ถึงชั้นที่หก ก็เป็นพระธาตุภูเพกหรือเปล่า ไม่มีคำบรรยายครับมีแต่เสียงหอบ <laughs> โอ้ เห็นวิว เทือกเขาภูพาน สวยงาม ชีวิตครีเอเตอร์ ยูทูบเบอร์ กว่าจะได้แต่ละคลิปครับพี่น้อง
โอ้คนนี้ข้างล่าง มองนั่นนั่นจำลอง
กลับและทำความสะอาดที่เรียบร้อย
โอ้ขาอ่อน <laughs> สวรรค์ชั้นที่หกชั้นปรมิม ปรนิมมิตวสวัตตีเทวภูมินะครับ แดนเทพดา มีสมเด็จพระปร นิมิตเทวราชทรงเป็นพระ เทวาธิราชปกครอง ผู้ที่จะมาอุบัติในสวรรค์ชั้นนี้ ต้องอุตส่าห์ก่อสร้างกองการกุศลให้ยิ่งใหญ่ อบรมจิตใจให้สูงส่งด้วยคุณธรรม เมื่อจะให้ทานรักษาศีล ก็ต้องบำเพ็ญอย่างจริงจังด้วยศรัทธา
เมฆบัง
อย่างยิ่งยวดและถูกต้อง และผลวิบากแห่งทานและศีลอัน สูงส่งยิ่งเท่านั้นจึงจะบันดาลให้
ก้อนเมฆบังแสง
ไปอุบัติสวรรค์ชั้นนี้ได้ ผู้ใดทำทานโดยไม่ได้คิดว่าทำทานตาม ฤาษีในอดีตที่เคยทำมา แต่คิดว่าทำทานเพื่อให้จิต เกิดความปราปลื้มปิติในบุญที่ทำเมื่อตายลง ย่อมไปเกิดเป็นเทวดา ในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนะครับ ร้อยไม่ใช่ร้อยพันหกร้อยปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืน ของเทวดาชั้น ปรนิม เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีมนุษย์เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน ปีทิพย์ สวรรค์เนี่ยมันขึ้นยากจริงๆ <laughs> หอบนะครับ เรามาดู ปราสาทภูเพก สันนิษฐานเดิมว่าน่าจะสร้างเพื่อบูชาเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์นะครับ แต่ว่า ตัวนี้น่าจะมาสร้างในสมัยชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งเป็น กษัตริย์ขอมที่ นับถือศาสนาพุทธเพียงองค์เดียวเพียงท่านเดียว เขาให้ขึ้นไปข้างบนวะเนี่ย แต่ว่า ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ ชัยวรมันที่เจ็ด ก็สวรรคต ชัยวรมันที่แปดที่ผมเล่า ก็ ขึ้นครองราชย์ต่อ แต่ว่าชัยวรมันที่แปดไม่ได้นับถือ พุทธศาสนา ก็ให้มีการทำลาย เทวรูปรูปเหมือน พระพุทธรูปที่สื่อถึงศาสนาพุทธ นะครับ และเข้าใจว่า ไม่ส่งงบ ประมาณมาให้ทาง ฝ่ายก่อสร้างก่อสร้างพระธาตุ หลายๆพระธาตุหลายปราสาทนะครับ รวมทั้งปราสาทภูเพ็กนี้ด้วย จึงทำให้การก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ นี่น่าจะเป็นแค่ตัว ตัวห้องปราสาทยังไม่ได้ทำหลังคาเลย นะครับ โอ้แมลงเยอะจริงๆ เราเดินขึ้นไปดู บนบริเวณปราสาท ข้างในตัวปราสาทห้องนี้จะมี รูป พระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ อันนี้ต่อหน้าพระ ไวโรจนะพระพุทธเจ้า มีเอารูปหลวงปู่ดูมา ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปกราบ ไหว้รูป พระพุทธรูป แต่วิวมองลงไปเห็นเมืองสกลนครสวยงามนะครับ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธนิสิทนะ ปัปพะตักเคมหากัสสเป นะอาเนตัถาปิตังศิระสานะ มามิ พุทธนิสิทนะปัปพะ ตักเค มหากัสสเป นะอาเนตัถา ปิตัง ศิรสานามามิ พุทธนิสิทนะปัปพะตักเคนะมากัสสเป นะอาเนตถาปิตังศิรสา นามามิ บริเวณด้านข้างและก็ ด้านหลังของ พระธาตุภูเพ็กนะครับ การเจาะรู รูหิน นะครับ สำหรับสอดเหล็กหรือไม้ เวลาใช้ในการยกหินแต่เวลาเอาเข้า วางเขาจะเอารู ที่เจาะรูหินเข้าด้านในนะครับ จะไม่โชว์ให้เห็นรู ในมุมมองของนักวิชาการและก็ หลายๆ จะมองคนละมุมกับทาง เรื่องเล่าตำนานของสกลนครนะครับที่ว่าเป็นการแข่งกันสร้างระหว่าง เพศชายกับเพศหญิง พระธาตุภูเพกกับพระธาตุไหลของ ทางนครพนมหรือมุกดาหาร อันนี้สร้างไม่เสร็จ เข้าใจว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเลยแพ้ผู้หญิงนะครับ แต่ในทางประวัติศาสตร์ทางตำรากรมศิลปากรก็เชื่อว่า สร้างไม่เสร็จ เพราะว่า พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ท่านสวรรคตก่อน แล้วก็ ชัยวรมันที่แปดไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ก็สั่งยกเลิกไม่ให้มีการ ก่อสร้าง ที่เป็นพุทธสถานไม่ให้งบสนับสนุนมา แล้วก็ในส่วนที่เป็นพระพุทธรูป ที่สื่อถึงพุทธศาสนาเขาก็ให้ สั่งให้ทำลายทิ้งหมดนะครับ อันนั้นก็ เป็นข้อมูล ที่นำมาให้ท่านได้ พิจารณารับฟังไว้นะครับอย่างหลวงพ่อแดง ท่าน วัดภูม่านฟ้าท่านเล่านะก็คือว่า อย่างพระธาตุภูเพกเนี่ยสร้างไม่เสร็จก็เพราะว่า รัชกาล ชัยวรมันที่แปดนะครับนับถือพราหมณ์ไม่ให้งบมาก่อสร้างต่อ ก็เลยถูกทิ้งขว้างนะครับ แต่ในทางวิชาการทางโบราณคดีเขาก็เชื่อว่า พระธาตุภูเพกเนี่ยน่าจะเป็น ชุมชน คนที่มา ร่วมก่อสร้าง น่าจะอยู่กันเป็นชุมชนใหญ่ บริเวณด้านล่างฐาน ข้างล่าง ตรง ไม่ใช่เชิงภูเขาด้านล่างนะครับทางขึ้นมาที่เป็นถนน ผ่า เทือกเขาภูพานมาก็จะเห็นว่า เป็นแหล่งหินธรรมชาติอยู่เยอะเขาอาจจะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหินที่ขนมาเพื่อสร้างพระธาตุ ภูเพกนี้หรือว่าเป็นหินที่อยู่ กับพื้นที่นี้อยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ก็เป็นข้อมูลประดับความรู้ ส่วนท่านจะเชื่อ เรื่องเล่าขานตำนานเล่าขานหรือจะเชื่อ ทางประวัติศาสตร์โบราณคดีก็ สุดแต่ทุกท่านจะนำไปพินิจพิจารณานะครับ ผมในฐานะ ผู้นำเสนอยูทูบเบอร์ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ในการติดตามรับชมรับฟัง
อยากจะลำผ่อนอ่อนแก่นต้นอีแตนละเจ้าพอติงมันเจ้าต้นอีแตนละเจ้าพอติงลิงติงเจ้าพอลิงกะลมผัดหญ้ายางลงตอง พันตองใบตองกูเหยา พันตองใบตองกูเหยาบ่พี่ต้อยขอชูยอมห้องห้องสม เอ้ยอมยาที่จมพน้ำไหลอมเอ้ยอมยาที่จมพน้ำไหลบ่พี่ชายก็นอนผิดเนี่ยหำกันนิ่งจะนำน้องหำกันนิ่งจะนำน้อง
มวนมวนครับครับ
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับ
หาฟังยากละเพลง รุ่นเนี่ย ต้องรุ่นหาสิบเกิน <laughs>